คุณลุงคนนี้หยุดโลกเมื่อคืนที่ผ่านมาและทำให้หลายคนประเมินว่าเขาคิดถูกว่าในที่สุดแล้วเนี่ย ดอกเบี้ยต้องขึ้นต่อแต่จะจบเกมเงินเฟ้อเมื่อไหร่อันนี้ต้องรอคอยนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย ตลาดสุวรรณเกลียวทอง สาขานครหลวง
คุณลุงคนนี้หยุดโลกเมื่อคืนที่ผ่านมาและทำให้หลายคนประเมินว่าเขาคิดถูกว่าในที่สุดแล้วเนี่ย ดอกเบี้ยต้องขึ้นต่อแต่จะจบเกมเงินเฟ้อเมื่อไหร่อันนี้ต้องรอคอยนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับตลาดหุ้นทั่วโลกเงินดอลลาร์ก็ดีคริปโตเคอเรนซีก็ตามนะครับรวมไปถึงตลาดพันธบัตรและก็ตลาดน้ำมันเองทองคำด้วยนี่นะครับต่างก็ใจจดใจจ่อครับว่าประธานธนาคารกลางสหรัฐคือนาย jerome powell เนี่ยนะครับเขาจะขึ้นบนเวทีในการเสวนาเกี่ยวกับเรื่องมุมมองทางเศรษฐกิจของสมาคมเศรษฐศาสตร์วอชิงตันที่กรุงวอชิงตันดีซีเนี่ยจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาณดอกเบี้ยอเมริกาเนี่ย หนึ่งจะตรึงสองจะลงเมื่อไหร่อย่างไรนะครับเพราะว่าเขาจะได้ไปต่อฮะว่าตกลงเนี่ยจะเข้าซื้อหรือจะถล่มเทขายไม่ว่าจะเป็นทั้งทองคำน้ำมันหุ้นหรือคริปโตเคอเรนซีอะไรก็แล้วแต่นะครับเมื่อคืนคุณ jerome powell เนี่ยนะครับประธานธนาคารกลางสหรัฐก็อย่างที่บอกครับไปขึ้นเวทีดังกล่าวแล้วก็มีพิธีกรเขาก็ถามกันเรื่องของมุมมองภาวะเศรษฐกิจสหรัฐแต่โดยเฉพาะยิ่งทุกคนจะฟังเกี่ยวกับเรื่องของมุมมองของดอกเบี้ยระยะสั้นธนาคารกลางสหรัฐในอนาคตว่าจะเป็นยังไงนะฮะหลังจากที่ขึ้นแปดครั้งติดต่อกันตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงการประชุมครั้งล่าสุดเมื่อสามสิบเอ็ดมกราคมกันหนึ่งกุมภาพันธ์นี่ขึ้นขึ้นแปดครั้งติดนะครับและปรากฏว่าครั้งที่แปดเนี่ยเป็นการขึ้นดอกเบี้ยแผ่วๆเพียงแค่สลึงเดียวเท่านั้นหรือ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นับเป็นการขึ้นที่น้อยที่สุดในช่วงสิบเอ็ดเดือนและแปดครั้งติดต่อกันที่ผ่านมาเขาก็อยากฟังต่อว่าตกลงเนี่ยงวดต่อไปเนี่ยก็คือยี่สิบสองมีนาคมแล้วก็ต่อไปอีกเนี่ยคุณจะขึ้นเท่าไหร่ และดอกเบี้ยธนาคารกลางสหรัฐสุดท้ายที่เรียกว่า terminal rate จะจบที่ไหนเพราะเดี๋ยวมันจะมีผลต่อการเคลื่อนย้ายทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวมันจะมากระทบทั้งราคาทองคำที่หลายคนชอบซื้อนะทั้งเงินดอลลาร์หลายคนที่ชอบเล่นทั้งคนที่แบบสนใจคริปโตเคอเรนซีหลังจากที่ปีที่แล้วปั่นป่วนปีนี้ไม่รู้จะเข้าดีหรือไม่เข้าดีนะครับ การขึ้นบนเวทีของเขาพูดได้อย่างชัดเจนตรงนี้เลยนะครับว่า เขาพูดงี้ ว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยยังมีความจำเป็นต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นอันนี้เป็นข้อความที่มีการทวนและซ้ำในช่วงประมาณ สองสาม ครั้งผ่านมาแล้วอันนี้นักลงทุนเข้าใจได้นะครับเขาบอกว่ายังไงก็จำเป็นต้องขึ้นนะ และเหตุผลสำคัญคือตลาดการจ้างงานแรงงานในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันเติบโตอย่างมากและมันเกินกว่าที่คาดหมาย jerome powell ถึงก็บอกว่าถ้าสถานการณ์การจ้างแรงงานในอเมริการ้อนแรงต่อไปนี่นะครับทำให้ธนาคารกลางสหรัฐต้องทำงานมากขึ้นในการที่จะปรับเปลี่ยนอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ แกปอบตอบต่อต่อตอบต่อไปด้วยว่าเมื่อมองไปข้างหน้าเนี่ยไปไกลๆเลยนะ จะเห็นอุปสรรคอีกเยอะแยะมากมายกับภาวะเงินเฟ้อในสหรัฐ อันนี้เป็นสิ่งที่นักลงทุนเริ่มขีดเส้นใต้แล้วแสดงว่าในอนาคตเนี่ยการที่ธนาคารกลางสหรัฐจะดึงเงินเฟ้อที่สูงขณะนี้เนี่ยให้กลับเข้าเป้าหมายที่ สองเปอร์เซ็นต์ ดูเหมือนจะเป็นการตอกย้ำ message หรือแนวโน้มนี้ชัดเจนว่าปีนี้ยังไงก็ยังไม่เข้าเป้าถูกไหมครับ ต่อมาครับ แกบอกต่อไปว่าธนาคารกลางสหรัฐอาจได้เห็นอัตราเงินเฟ้อกลับมาเพิ่มขึ้นอุ้ย เมื่อนักลงทุนได้คิดต้นทุนของเงินเฟ้อเข้าไปในสินทรัพย์การลงทุนเป็นที่เรียบร้อย ความหมายของข้อนี้ก็คือว่า อย่าเพิ่งดีใจว่าเงินเฟ้อลง และเป็นการลงอย่างถาวรจริงหรือไม่ ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับประธานธนาคารกลางสหรัฐเคยพูดหลังจากที่ประชุมเสร็จเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หนึ่ง กุมภาพันธ์ บอกว่าตอนนี้สิ่งที่ธนาคารกลางสหรัฐเห็นก็คือกลไก กลไกที่ทำให้ ที่มาของเงินเฟ้อในสหรัฐเนี่ยกลไกพวกนี้มันเริ่มลดลงแล้ว อันนี้คือสิ่งที่บรรดานักลงทุนเนี่ยก็ชอบคำนี้อย่างมากๆนะครับ discretionary inflation has begun นะดังนั้นก็เลยเอาคำพูดนี้มาซ้ำตรงนี้ ทีนี้เราก็เราเองก็เลยจะได้เห็นเลยนะครับว่าหลังจากที่แกพูดอย่างนี้เนี่ย ก็ทำให้มีบรรดาผู้ว่าธนาคารกลางสาขาอื่นๆเนี่ยนะครับโดยเฉพาะสายที่เรียกว่าเป็นสายเหี่ยว คือสายที่สนับสนุนขึ้นดอกเบี้ยลูกเดียว ขึ้นให้แรงขึ้นแรงเข้าไว้ขึ้นสูงเข้าไว้เนี่ยก็ออกมายืนยันกับเรื่องนี้หนึ่งในนั้นก็มีอยู่หลายคนนะครับเขาให้ความคิดเห็นไปในทางเดียวกันว่าหนึ่ง เจอตัวเลขการจ้างงานคนอเมริกันนอกภาคการเกษตรเนี่ยถึงกับไปไม่ถูกเหมือนกันเขาใช้คำนี้เลยนะทีนี้เมื่อไปไม่ถูกหมายความว่าจะทำให้งานของธนาคารกลางสหรัฐนั้นยากลำบากและใช้เวลานานยิ่งขึ้นเขาคงหมายถึงว่าในที่สุดเนี่ยไอการที่จะต้องเอ่อพยายามดึงเงินเฟ้อให้เข้าเป้าเนี่ยมันจะต้องกินเวลาและซื้อเวลาออกไปอีก อันนี้ก็เป็นหลายคนที่คนคิดเอาไว้ สิ่งสำคัญต่อไปผู้ว่าการของธนาคารกลางสหรัฐบางคนถึงก็บอกเลยนะครับ ว่าเขายังอยากจะเห็นดอกเบี้ยธนาคารกลางสหรัฐสุดท้ายเนี่ยนู่นเลย ห้าจุดสี่ ถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แค่ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนอย่างที่คณะกรรมการนโยบายการเงินธนาคารกลางสหรัฐคาดการไว้เมื่อการประชุมแมตช์สุดท้ายของปลายปีที่แล้ว เห็นไหมครับ ทีนี้ถามว่าไอ้ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ตอนนี้ น้ำหนักของการจ้างงานเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญมากๆของอเมริกาแล้ว คือมันให้ผลสองอย่างคือหนึ่ง ทำให้เศรษฐกิจสหรัฐนั้นพิสูจน์แล้วว่าโอกาสจะเข้าถดถอยน้อยลง และจะเป็นภาวะชะลอตัวอย่างเบาบางและนุ่มนวลไม่ hard landing เพราะมันมีการจ้างงานที่เพิ่มขึ้นมาหนุนอยู่ตลอดเวลา ส่วนอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจคือว่าโอ้โหคุณเล่นจ้างงานเพิ่มกันอย่างนี้นะฮะ มกราคมคาดว่าจะจ้างแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน นอกการเกษตร ปรากฏว่าตัวเลขมา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ผมเคยทำคลิปนี้ไปแล้วนะครับว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรในสหรัฐอเมริกาเดือนมกราคมเนี่ยครับมีแต่สถิติใหม่ทั้งนั้น สูงกว่าสองเท่าจากเป้าหมาย สูงกว่าสองเท่าจากการจ้างงานจริงในเดือนธันวาคมนะครับแล้วก็เป็นอัตราเร่งของการขึ้น จำนวนของคนที่จ้างแรงงานนี่นะครับมากที่สุดในรอบหลายปี และขนาดว่าเฉลี่ยกัน สิบสอง เดือนในปีที่แล้วเนี่ยจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยครับของอเมริกา สี่แสนหนึ่งหมื่น มาเจอเดือนเดียวมกราห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ก็คือชนะ สิบสอง เดือนเมื่อปีที่แล้วหมดเลย นี่แหละเขาเรียกว่าเป็นตลาดแรงงานที่แข็งแกร่งเกินคาดและทำให้ธนาคารกลางสหรัฐนั้นมีงานต้องทำยากขึ้นเรื่อยๆนะครับและที่สำคัญต่อไปคืออะไรฮะ อัตราการว่างงานของประเทศสหรัฐอเมริกาอยู่ดีก็ลงไปต่ำสุดอีกนะครับโดยไปแตะที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นี่กลายเป็นสถิติว่างงานในคนคนอเมริกันในสหรัฐอเมริกาเนี่ยต่ำสุดในรอบ ห้าสิบสาม ปีครึ่ง คือนอกจากจะโอ้โหกล้าจ่าย อัตราแรงงานรายชั่วโมงเพิ่มสูงขึ้น กล้าจ้างคนทำงานมากขึ้น เพราะฉะนั้นจำนวนคนที่ตกงานก็ลดต่ำลงไปเรื่อยๆและสิ่งสำคัญที่ก็มองก็คือว่ากระแสของการปลดพนักงานจากบริษัทเทคโนโลยี บริษัทไฮเทคนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงต้นปีนี้เนี่ยนะครับดูเหมือนว่าคนที่ตกงานกลับได้งานทำอย่างรวดเร็วอ่ามันเป็นสัญญาณอย่างนี้ครับคือถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับการปลดพนักงานออกมาทีละ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ร่วมกันตั้งแต่พันคน สองพัน เนี่ยกว่าจะได้งานอีกครั้งใช้เวลานานมากขึ้นแต่สถานการณ์ในอเมริกาขณะนี้กลับไม่ใช่อย่างนั้นคือกว่าจะได้งานกลับใช้เวลาสั้นลง เพราะฉะนั้นตัวเลขก็เลย ไม่ส่งผลให้เห็นในลักษณะที่ค่อนข้างจะเลวร้ายกับภาวะการจ้างงานในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับนี่แหละครับก็เลยว่ากลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ทุกคนก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นแล้วนี่นะครับ เมื่อประธานเฟดเมื่อคืนพูดอย่างนี้ไม่ค่อยที่จะมีอะไรเป็นข้อความใหม่ๆแตกต่างจากการประชุมแมตช์แรกของเดือนมกราคม เมื่อคืนก็เลยไล่ซื้อหุ้น เมื่อคืนราคาน้ำมันก็เลยขึ้นไปกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อคืนทองคำก็เลยขยับเข้าใกล้นะครับระดับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์อีกรอบคริปโตเคอเรนซีก็พอกระเตื้องนิดๆหน่อยๆนะครับและเมื่อคืนจริงเนี่ยความผันผวนของตลอดทั้งวันมีอยู่นะฮะเพราะว่าการพูดของ jerome powell บนเวทีเนี่ยเขายอมรับนะครับว่าดอกเบี้ยมันต้องขึ้นต่ออันนี้เป็นประโยคแรกที่พูดตอนแรกๆโอ้โหตอนนั้นก็หุ้นก็ตกเลย แต่ที่เขาก็มองไปว่าอ่ะเขายอมรับนะครับว่าตอนนี้ภาวะการจ้างงานมันแกร่งจริงก็แสดงว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกานั้นยืดหยุ่นและแข็งแกร่งพอสมควรเลยแหละนะครับและประโยคคลาสสิกที่ย้ำก็คือว่ากลไกที่ทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกาที่เริ่มลดลงเนี่ยตอนนี้มันทำงานแล้วนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เล่าสู่กันฟังสำหรับในช่วงของวันนี้กันนะครับ